สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำมั่วหมึกสายตำซั่วตำมั่วตำใส่ขนมจีนเม็ดผักเกษตรแบบโพดโพพี่น้อง สิกินให้มันเบิดเสียดายแอ๋วแกะมา ย่านกินบ่ทันเสียดายพี่น้องเธอสิแกะได้ขนมจีนแอ๋วคือเก่า3 ห่อ 100พี่น้อง คือเก่าจ้ะขออนุญาตขายของ <laughs> ทำมาหากิน โอ้ยเนาะ อย่าว่ากันเด้อจังใดก็ได้พี่น้อง ช่วงนี้หาทางใดได้ก็หาขายได้ก็ขายพี่น้องเฮ็ดเบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วว่าแต่ได้เงิน คนเฮาก็ได้มันต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเนาะพี่น้องอะมาสิกินนำกันเลย นัว หอยอีหยังบ่เนี่ย ซื้อมาจากตลาด เพิ่นว่าหอยหนีบหอย บีดอีหยังบ่ ประมาณนี้ล่ะ เนี่ยใส่ก่อน เห็นมันหน่วยใหญ่นะ เขาเจ้าขายอยู่กับหอยแมงภู่ เห็นมันหน่วยใหญ่ก็หอยแมงภู่ก็เลยซื้อมาพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดจ้ะ ยอดกฐิน เดือนหน้าว่าสิ กลับบ้านอยู่พี่น้อง จักสิช่วงใด กรอบ มีแต่แนวกรอบๆลองหมึกเบิ่งก่อนเด้อ กรุบๆดี หมึกสดๆพี่น้อง มันก็เลยกรุบๆ ผักพาย ผักกันจอง แล้วแต่ท้องถิ่นเพิ่นสิเอิ้นพี่น้อง จักสิมือจักสิซ้อน หอย คันทางบ้านเนาะมีหอยแบบนี้คือสิคัก เก็บมาผัดเผ็ดพี่น้อง ทางบ้านก็มีอยู่ แต่เขาเอิ้นหอยกาบมันก็สิหน่วยแบนๆบ่เป็นหน่วยจั่งซี้เลยหน่วยแบนๆไปหาเอานำห้วยโคโลพี่น้องก็สิมีอยู่ หางมเอายามหน้านี่แหละหน้าน้ำบกนี่แหละน้ำหน้าแล้งหน้าหยังซี้แหละ หางมเอานำห้วย หอยกาบหอยเล็บม้าบ่ พอมี แต่บ่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีบ่พี่น้อง อันนี้เว้าตั้งแต่สมัย อยู่ประถมป.5 ป.6 ก็ว่าไป มะระเด้บ่แม่นบักแตง <laughs> กินไป ขมเป็นยาพี่น้อง ใครอยากลองกินมะระให้กินอันนี้ก่อน ขันไปจัดบักมะระขี้นกเนี่ยเอาไว้ เศร้าโลดโคตรขมอันนั้น กินอันนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วพี่น้อง ปลาหมึก ให้พี่ม่อนซื้อมามื้อนั้นล่ะพี่น้อง โลละ140 บาท ปลาหมึกหยังก็บ่แซ่บเท่าหนวดหมึกกระดอง พี่น้องท่านใดที่เคยกินหนวดหมึกกระดองจะรู้ว่ามันกรอบพี่น้อง หนวดมันนะ หนวดมันจะกรอบดีดี บ่เหนียวบ่หยาบ เอา แม่ กินอันไหนแล้วว่าแซ่บว่ากรอบก็สู้หนวดหมึกกระดองบ่ได้พี่น้อง เผ็ดเด้นี่ บักพริกแห้งตำแหลก สีเป็นจะบ่เผ็ดแต่เผ็ดคัก อิ่ม เก็บไว้ให้กินต่อ เสียดาย สำหรับมื้อนี้จ้ะก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง ที่เขามาให้การติดตามรับชม คลิปกินตำซั่วพี่น้องตำซั่วหมึกสายกับหอยหนีบ หอยหนีบหอยคีบหอยกาบเอียงก็ว่าไป บาดเดียวมันบ่มีพี่น้องก็จักสิเอิ้นหอยเอียงเนาะไผรู้ก็บอกแหน่นี่ เป็นขนๆจักหน่อย ขนๆแล้วก็หน่วยใหญ่ๆเป็นตาไปผัดแซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่ามันสิออกแบบเหนียวๆบ่ค่อยกรอบปานใด เหนียวๆหยำยากแหน่จักหน่อย สำหรับมื้อนี้จ้ะก็ฝากพี่น้องที่เขามาเบิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจทาง YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัว <laughs> โอ้ยหัวลอยเจ้าของ เป่าไปใส่ติแล้วก็ฝาก ขนมจีนแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวเส้นขนมจีนเล็กเหนียวนุ่มพี่น้องสามารถสั่งซื้อได้35 บาทต่อ1ห่อแล้วก็3ห่อ100 บาทพี่น้องซื้อ3ห่อมันจะคุ้มกว่าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีค่ะ